ใครอยากเป็นนักเรียนเตรียมทหารยกมือขึ้น เส้นทางการสู่ฝันมาถึงแล้ว วันนี้ปายและน้องๆนักเรียนเตรียมทหารได้มาแนะแนวที่โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีค่ะ โดยวันนี้น้องๆจะได้รู้ว่าใครที่สามารถเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้บ้าง บอกเลยว่าคัดโหดมาก หลักๆเลยคือจะต้องจบม สี่ ก่อนค่ะ มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบหก ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปี สถานภาพโสด และที่สำคัญต้องถือสัญชาติไทยด้วยนะ รายละเอียดข้ออื่นๆ สามารถดูได้ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่เพียงแต่มีคุณสมบัติครบถ้วน แต่วิชาการก็ต้องเป๊ะด้วย เพราะเราสอบถึง ห้า วิชาหลักด้วยกัน ตามนี้เลย วิชาการว่าโหดแล้ว เทสร่างกายโหดกว่า มีถึง แปด สถานีด้วยกัน ต้องเตรียมตัวมาดีๆเลยนะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะเครียดกันเกินไป ชวนน้องๆเล่นเกมดีกว่า ใครบิงโกก่อนก็เอารางวัลไปแบบนี้เลย ใกล้จบแล้วก็มีโชว์เท่ๆ จากพี่ๆเตรียมทหารซะหน่อย ระเบียบเป๊ะเวอร์ และยังมีกำลังใจที่สำคัญจากพี่ๆเตรียมทหารด้วยนะ
ก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆที่อยากจะสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารครับ ขอให้น้องๆทำตามความฝันสำเร็จนะครับ
ส่วนครั้งหน้าเราจะไปแนะแนวที่โรงเรียนอะไรฝากติดตามด้วยนะ